สรุปยอมแพ้
ไม่ไหวอ่ะ
ตอนนี้หิมะเริ่มเกาะถนนแล้ว เริ่มหนาแล้วทุกคน
มันถามเราว่าใครโทรมา มึง ใครจะโทรมา มึงดูสภาพ มันโหดมากทุกคน มันวันที่สองที่อลาสก้าแล้วนะคะ ติดใจกับการสกีเลยเลือกมาที่สกีรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะคะ ที่นี่ชื่อว่าสกีแลนด์นะ ทุกคนดูข้างหลังดิ อยากจะบอกว่าที่เห็นอยู่ในกล้องอ่ะไม่สวยเท่าตาเห็นเว้ย คือมันมองเห็นภูเขาที่แบบมีแต่หิมะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิวกันนะคะ
ในส่วนของการสกีนะคะ ราคาค่าเช่าสกีแล้วก็ค่าเข้ารวมทั้งหมดนี่แปดสิบห้าเหรียญเองนะคะ ถือว่าถูกมากกับฝั่งที่มุกอยู่และเล่นมาตลอดนะคะ คือเรียกได้ว่าไม่เล่นไม่ได้จริงๆ แล้วดูวิวหลักล้านสวยมากสวยแบบสวยจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าชีวิตนี้จะได้มาสกีที่นี่อ่ะตรงนี้เป็นที่เช่าสกีนะคะ แล้วมองลงไปก็จะเห็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่ยาวๆสวยๆวนไปเลยทุกคน
นี่คือแมปนะคะต่างๆใดๆ ส่วนคนนี้เป็นอะไรก่อน ถ่ายรูปกับหมาเนี่ย
คือพอดูแผนที่เราก็แอบงงนะว่าเฮ้ยเราจะสกีลงไปทางไหนดีวะ คือปกติแล้วอะเวลามุกไปสกีมุกจะสกีที่สกีรีสอร์ทใช่ปะสกีรีสอร์ทมันก็จะเป็นแบบที่ที่เอาไว้ให้สกีอยู่แล้ว แต่อีนี่ค่ะ มันเป็นเขาที่เป็นเขาจริงๆเว้ย มันก็จะแบบแอบงงแล้วก็แอบโหดแอบยากนิดนึง จะมีป้ายบอกใช่ปะป้ายสีเขียวคือง่ายสุด ลงมาก็เป็นที่ยากขึ้นมาก็เป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นสีดำแล้วก็ double ดำนะคะ งงแผนที่มากลงไปจากง่ายสุดลงไปเจอยาก ฉันงงดีนะที่ฉันเอาตัวรอดมาได้เนี่ย แล้วมันก็ชันมากๆเลยบอกเพื่อนว่า มึงห้ามล้มเลยนะ ห้ามใครเป็นอะไรเด็ดขาดทริปนี้
เป็นการสกีที่มันโหดมากทุกคน มันมันไม่ได้แบบสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอะค่ะ แบบเราจะเดินขึ้นไปช่วยเหลือเพื่อนข้างบน ตอนนี้เราก็อยู่บนลิฟต์ที่ใช้สกีนะคะ ดูทุกคนสวย
กว้างมาก
กว้างมาก คือเห็นอย่างเงี้ยไม่ไม่เท่าตาเห็นเนาะ มันสวยแบบสวยมาก มองไปทางไหนก็เป็นภูเขาสีขาวขาวเต็มไปหมดเลยทุกคน ดีมากเลย สกียังไม่เสร็จ อยากลงไปอีก แต่เขามันจะปิดแล้วทุกคน มันก็ต้องเสร็จแหละ อืม สภาพก็แบบ ตายตาย ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะ สรุปวันที่สามก็คือสกีทั้งวันเลยจ้าแม่ หลังจากกลับมาจากสกีแล้ว เราก็มาทำอาหารทาน สรุปแล้วก็ตัดสินใจมาสกีกันอีกรอบนะ เพราะว่าเพื่อนๆเล่นสกีกัน ก็เลยอยากจะมาลองสกีสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่อลาสก้านะคะ สรุปแล้ววันนี้สนุกมาก แล้วยังเจออาจารย์ที่ใจดีมากๆ สอนฟรีอีกด้วย แบบสนุกมากจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไป hiking ที่เอ่อถ้ำน้ำแข็งนะคะ ไปดูกันว่าจะอลังการขนาดไหนนะ วันนี้ขออนุญาตไปกินอาหารแล้วก็พักผ่อนนะ ไม่มีอะไรแล้วต่อจากนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ เริ่มต้นวันที่สี่ด้วยการขูดหิมะนะคะ เมื่อคืนหิมะตกจ้า แล้วทุกคนเห็นรถคันนี้ไหม เป็นอะไรเอ่ย กี่ปีกี่ชาติเราที่อยู่ตรงนี้บอกมา <laughs> หิมะหนาสุด ทำตัวไปไอ้สอง ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถอดปลั๊กตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นปลั๊กที่ที่ชาร์จเอาไว้เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันข้างในรถของเราเนี่ย
มึงทำไมไม้กวาดมัน
มันแข็งนะคะ โอเค
ซ้ายเป็นขวาอ่ะ เป็นอะไรนะ สบาย
คนขับเก่งมากทุกคนดู
โอ้
สภาพ
ตอนนี้หิมะเริ่มเริ่มเริ่มตอนนี้หิมะเริ่มเกาะถนนแล้วเริ่มหนาแล้วทุกคน แล้วเราอ่ะก็คือขับกลางเลนนะเราก็แบบมันไม่มีรถอะเนาะแล้วเราก็ไม่อยากขับข้างๆกลัวตกตกตกข้างทางอย่างเงี้ยก็เลยขับกลาง
เออมันไม่มีรถ แปลกมากที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าแทบไม่ค่อยมีใครเลย สงสัยมากันคนละเวลาฉันว่า ด้วยความที่ว่ามันขับในหิมะเนาะก็จะขับช้านิดนึงตื่นเต้นมากใกล้ถึงละ
ๆดูข้างหน้าดิแบบถนนเริ่มแคบลงหิมะเริ่มแบบหนา
อ่ะดู นี่ซูมให้ทุกคนดู เอาละค่ะทุกคนถึงจุดหายแล้ว อยากจะบอกว่าหิมะ ดันจกซะด้วยนะ สภาพก็จะแหนมอย่างนี้นะ แล้วก็มีถุงมืออีกถุงมือหนึ่งที่เราต้องใส่เข้าไปนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนๆกัน ตอนนี้กำลังหาทางเข้านะ เพราะว่าหาทางเข้าไม่เจอ สภาพดูสิ แล้วมีรถอยู่แค่สองคัน ในเท้าเนี่ยต้องใส่เหล็ก เพื่อในการช่วยในการเดินบนหิมะนะคะ ทุลักทุเลมากอะเดินวนไป
ทางนี้ก็ว่าทางนี้ เป็นเป็นแม่น้ำ
แต่รอยเท้าเขามันไม่ได้ไปมันไปทางซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไปทางนี้
แล้วอันนี้รอยอะไร
ไม่ก็มีคนเดินไงแต่เราก็ไม่เดินไปดิ
อันนี้มันเป็นรอยนี่ไง มีเหมือนมีรอยคนเดินอยู่นะ
ไม้ก่อนนะ ถ้ามันอันตรายอ่ะ
ไม่กลัวไปเดินเดินไปก่อน
ไม่เอานะ ทุกคนต้องปลอดภัยกับทุกคน เจาะเจาะไปแล้ว
เชีย
คือบรรยากาศมันน่ากลัวมาก เพราะมันไม่มีใครเลย แล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ มองไปทางไหนเห็นแค่เขากับหิมะ แล้วก็เราแค่สี่คนเท่านั้น อยากจะบอกว่าตอนจอดรถอะแอบแบบว่ากลัวแต่ไม่กล้าบอกเพื่อน กลัวแบบจะทำให้เพื่อนเสียขวัญอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อวานอะดูวิดีโอใน YouTube มาแล้วก็เหมือนจะไม่ยากนะ แล้วก็มีเพื่อนที่เคยไปมาก็บอกว่าไม่ยาก แค่ชั่วโมงครึ่งน่าจะเดินถึงถ้ำแล้วนะคะ แต่พอไปถึงจริง ๆ คือ เชี่ยกลัว จริง ๆ แล้วเราไม่ต้องมาไฮหน้าที่มันหนาวอะไรขนาดมุกก็ได้นะคะ แต่มุกเลือกมาหน้ากุมภาพันธ์ เพราะว่ามุกอยากจะมาสัมผัสความหนาวของรัฐที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นรัฐที่หนาวที่สุดในประเทศอเมริกาค่ะ แล้วเป็นไง ได้สัมผัสของจริง แล้วอยากจะบอกว่าหิมะนะมันหนามากนะทุกคนต้องแบบว่าใส่เหล็กลงไปในเท้าว่าเออบอกไปแล้ว แต่ว่าย้ำอีกรอบนึง เพราะว่าถ้าใครจะไปแบบมุกเนี่ยคือมันอันตรายมากเนาะมันอาจจะลื่นได้อะไรอย่างเงี้ยที่เดินเดินอยู่นะเราอาจจะเดินอยู่บนแม่น้ำก็ได้นะทุกคนไม่มีใครรู้ไงหิมะมันปกคลุมไปหมดแล้วนะคือที่นี่เนี่ยจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ถ้าใครจะมาก็อย่าลืมโหลด Google Map ออฟไลน์มาด้วยนะทุกคนอย่างน้อยก็เอาไว้ดูทางว่าเราใกล้ถึงอีถ้ำนี้หรือยังนะ จะได้ไม่สับสนแบบมุกจ้ะ
นี่ ก็เราอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วนี่มันอยู่ตรงนี้
ถ้ำ
อ่ะ
มันถามมันถามเราว่าใครโทรมา มึง ใครจะโทรมา มึงดูสภาพ นี่
มาเดี๋ยวผัดกันนำหน้า
เออ เดี๋ยวผัดกันนำหน้า
นุ้งมึงใช้นี่ด้วยดิ มันมันมีทางอยู่อ่ะ
มันไม่ใช่ที่ของมุกเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่ไม่ชอบการ hiking ด้วยนะ เพราะว่ามันเดินยากมาก มันลำบากมากอะถ้าเลือกมาหน้าหนาวอะทุกคน คือเอาจริงๆควรจะมาหน้าที่หิมะมันไม่หนาขนาดนี้นะ คือมันเดินยากแล้วมันก็เหนื่อยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจุดหมายมันอยู่ตรงไหนอะอันเนี้ยคือทำได้แค่เดินตามรอยเท้าคนข้างหน้าไปเรื่อยๆนะคะ แบบที่ไม่รู้เลยจริงๆว่าถ้ำมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าไอ้ Google Map อะแบบออฟไลน์อะมันก็บอกได้แค่ว่าเราเดินอยู่จุดตรงไหนแล้วใช่ปะแต่มันบอกไม่ได้ว่าอีกกี่กิโลหรืออีกกี่ไมล์อะไรเงี้ยหิมะก็ตกนะคะ บอกเลยว่าแบบใจสั่นมากนะ พอเดินเข้าไป
สรุปยอมแพ้ สรุปยอมแพ้
ไม่ไหวอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
ไกลเกิน
I don't know.
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะทุกคน
คืออย่างแรกคือหิมะเยอะ
อย่างสองคือไม่รู้เรามาถูกทางเข้าถูกทางเปล่าแล้วไม่มีผู้ร่วมเดินทางเลยนะคะตอนนี้
แมปก็ดูไม่ได้
แมปก็ดูไม่ได้แล้ว out of nowhere มากๆเลยอะ เออแต่ก็เศร้านะแต่ก็โอเคอยู่ ไปกลับมาใหม่หน้าร้อนนะจ๊ะ
จบ
บ๊ายบาย
อ้าว งงละสิว่าทำไมยังอยู่ที่เดิม สรุปตัดสินใจว่ายอมแพ้แล้วไม่เอาแล้ว แต่บังเอิญเจอคู่รักสองคนนะคะ เดินกลับออกมา คิดว่าเขาน่าจะไปถ้ำนะกลับออกมาแล้วแหละ แล้วเขาเดินออกมาเราก็เลยลองเดินเข้าไปถามเขาเขาบอกว่าอยู่ใกล้จะถึงแล้วอดทนอีกนิดเดียวอีกประมาณแบบว่า quarter of mile ก็คือประมาณแบบว่าหนึ่งในสี่ไมล์ก็ถึงแล้วโหดูสภาพมันมันมันลำบากกว่าที่พวกเธอเห็นนะเว้ยคือมันมันเดินยากมากอะแล้วนี่แบบเดินมาคือเกินครึ่งทางแล้วอะหันหลังกลับแบบไม่ได้จริงๆเฮ้ยนั่นไง
โหดเกิน
ทุกคนเห็นปากถ้ำไหมมันใกล้ถึงแล้วเว้ยจะร้องไห้ สรุปแล้วพวกฉันใช้เวลาไปสองชั่วโมงครึ่งนะ ซึ่งคนปกติเขาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งไง
คุ้มค่าไหมเนี่ย
เออ
ฉันทรมานมากทุกคน สำหรับคนที่ ไม่ hiking ก็คือจะตายแล้วจ้ะ โอ้ my god รอด้วย โอ้ my god ถ้ำน้ำแข็ง นี่นะคะ โอ้ สภาพ ไม่ไหว ไม่ไหว ถ้าใครที่ไม่ได้ชอบ hiking หรือว่าแบบไม่ได้มีประสบการณ์ hiking มาก่อนแบบอย่ามานะ มันมันอันตรายมากเลย แล้วก็ มันยากมากเลย แต่ถ้าใครที่เป็นสาย hiking อยู่แล้วคือต้องมาค่ะ ดู สวยงามมาก ขอนั่งพักแป๊บนะ มาดูเลยเร็วๆ เพราะเราจะต้องออกไปจากนี่ให้เร็วที่สุดนะคะ หิมะเริ่มตกแล้ว นี่นะคะ เป็นถ้ำแบบนี้นะ แล้วก็เป็นน้ำแข็งนะเป็นเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ถ้ำน้ำแข็ง ลุงสีพร้อมจะไปแล้ว อ๋อ เออ กูไม่ไปนะลุง กูแค่นี้แหละ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ โอ้ ใช่
มาถึงกันอย่างทุลักทุเลมากทุกคน ถ้าใครจะมาก็อย่าลืมใส่รองเท้าบูทกันหิมะที่มันหนาๆเลยนะเว้ย เพราะแบบมีเพื่อนคนหนึ่งอะเท้าไม่รู้สึกอะไรแล้วอะจริงๆหนาวมากเว้ย
บอกความรู้สึกตอนที่
บอกความรู้สึกตอนที่ปีนการกระจาย
ถึงแล้วอ่ะ
กลัวมาก พร้อมกับ
ไปไปไปลุยอ่ะใส่ถุงมือก่อนมึงอ่ะ เดี๋ยวกูจะใส่ต่อ
พูดถึงโทรศัพท์มา
เราไป hike กันมาเสร็จแล้วโชว์วิวด้วย โอ้ทรมานมากทุกคน ถ้าใครไม่ชอบ hiking บอกว่าอย่ามานะ เพราะว่ามันมันเป็น <laughs> มันเป็นการทรมานคนที่ไม่ชอบ hiking อะเมืองแต่ว่า ก็เป็นการได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ ๆ และ
เราไม่ชอบ
และยิ่งรู้หนักกว่าเดิมว่าไม่ชอบ
เราไม่ชอบสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ
ทรมานมาก แต่สุดท้ายก็ไม่ตายแล้วไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลยทุกคน คือโอเคแหละ จะลองออกไปล่าแสงเหนือกันนะคะ ตอนเที่ยงคืน แสงเหนือจะมาประมาณเที่ยงคืนจนถึงตีสามนะคะ ซึ่งวันนี้ดูเหมือนจะมีหมอก และว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นแสงเหนือ แต่ว่า <laughs> เวลาของเรามันเหลือน้อยมาลงมากๆแล้ว ถ้าเราไม่ออกไปวันนี้ ยังไงซะวันอื่นก็ต้องออกไป เพราะฉะนั้นเราออกไปดูลาดเลาดีกว่าวันนี้นะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะพร้อมไหมลูก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
สภาพคือไม่ได้แต่งหน้าเลยเพราะว่าแบบเผื่อมันไม่เจอก็ได้จบไปเข้าใจปะ เออได้กลับมานอนเพราะมันดึกมากค่ะ โอเค ไปลุ้นกัน
สรุปคืนนั้นก็คือไม่เห็นจ้า ก็เลยเออขับรถกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ทุกคนเลยนะ พอไม่เห็น
วันที่ห้าของการ มาเที่ยวอลาสก้านะคะ เมื่อวานมีแอบไปตามดูแสงเหนือ แต่ทุกคนเราโชคไม่ดีนะ เราไม่เจอเลยเพราะว่าฟ้าปิด ก็เลยทำให้ยังไม่ได้ถ่ายแสงเหนือมาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ไปตามล่าอีก ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็มีจะไป snowmobile กันนะ หลังจากที่เมื่อวานเหน็ดเหนื่อยมากกับการ hiking ทุกคนนะตอนนี้ขออนุญาตไปเตรียมตัวไป snowmobile ก่อนนะคะ แต่ว่าขออนุญาตให้ดูสภาพแถวๆ Airbnb ที่พักนะ วันนี้หิมะดันตกด้วย หิมะตกเนี่ยเป็นเป็นสัญญาณไม่ดีของการดูแสงเหนือนะคะ เพราะว่าถ้าฟ้ามันมืดมัวแล้วก็นะ มันจะไม่สามารถเห็นน้อง แสงเหนือได้อย่างชัดเจนนะคะ วันนี้ก็มาลุ้นกันอีกค่ะทุกคนอะ การมาเที่ยวก็คือการเรียนรู้จริงๆนะ ได้เรียนรู้หลายอย่างใหม่ๆเลยกับทริปนี้ เออเออ คนที่นี่เขาอยู่กันได้ไงวะเนี่ย อ่ะ ลุยต่อทุกคน
ไปกันเลย
ดูริ้วของหิมะได้แค่ ขนาดนี้เลยทุกคนตอนนี้
ขี่ไปไหน เออ ขี่เร็วอะไรกันขนาดนั้นนะ
ใช่
ขออนุญาตพากย์อีกแล้วนะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากทุกคนเขามีเวลาจำกัดนะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นพอเราไปถึงแล้วเนี่ย เราก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาใช่ปะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเขามีให้นะคะ ทุกอย่างเลย พอแต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็จะมาสาธิตวิธีการขับ snowmobile หรือว่ารถเลื่อนในหิมะให้นะ รถคันนี้มันหนักมากทุกคนสำหรับตัวเราแล้วก็คล้ายๆการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ มือขวาเป็นคันเร่งเนาะมือซ้ายเป็นเบรก เออแล้วก็จะมีแบบว่าให้กดถอยหลังด้วยนะ ในขณะนี้ก็เอออ่ะได้ถ่ายเพื่อนถ่ายอะไรอยู่เออแล้วก็มาถ่ายตัวเอง
ส่วนนี่คือเราเอง เรารอรถของเราอยู่นะคะ
พร้อมไปแล้วจ้าลุยเออ
ลุยลุย
แล้วตอนขับก็คือใครจะไปถ่ายได้แกน่ากลัวมาก เพราะว่ากลัวอีรถนี้มันจะคว่ำแต่มันไม่คว่ำหรอกทุกคนแต่ความผู้หญิงอะเนาะเลือกขับทีคนละคันแล้วเป็นไง ไม่มีใครถ่ายคลิปให้เลย เออทำได้แค่ถ่ายคุณลุงคนนำทัพแล้วกัน ขอเมาส์ต่อนิดนึงนะ อีรถคันนี้นี่มีราคาสองหมื่นกว่าเหรียญนะคะ ลุงก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอถ้าขับนี่ก็ให้ระวังระวังด้วยนะ เพราะว่าถ้าขับแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมา ฉันก็เลยขับช้ามาก จนลุงต้องหยุดแล้วเดินมาบอกว่าเธอที่เธอกำลังขับอยู่มันเหมือนเธอเดินน่ะขับให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมในใจฉันก็แบบก็ฉันกลัวเนาะลุงก็ขู่ไว้ซะเออสรุปแล้วนะคะ ก็สนุกแต่ว่าเออสำหรับเราเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะกิจกรรมแบบโลดโผนเกินไปอะไรอย่างงี้ แต่เพื่อนเราก็ชอบอยู่นะเออสนุกดี
จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรม snowmobile อยากจะบอกว่า <laughs> เป็นกิจกรรมที่เราไม่ชอบเลย เพราะว่าเราอะไม่ชอบกิจกรรมอะไรที่มันแบบว่า เสี่ยงเกินไปมันซึ่งมันก็ไม่ได้เสี่ยงนะ แต่คือกูกลัวเข้าใจไหมทุกคน คือแบบเราขับเองใช่ไหมแล้ววันเนี้ย เราไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้คืออี snowmobile มันหนักเว้ยแล้วคราวเนี้ยพอมันหนักมันก็บังคับยาก แล้วคราวเนี้ยต้องขับในหิมะใช่ปะมันก็ยากขึ้นไปอีกเว้ยคือตอนขับอะหิมะมันไม่ได้เรียบเหมือนถนนนะมึง คือว่าขับไปแล้วมันก็มีความลื่น มีความไหล มีความอะไรอย่างเงี้ย มีความต้องขึ้นเนิน ลงเนิน มีความชันของหิมะที่แบบดึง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  แล้วตัวตัวดิฉันดึงดึงดึงอย่างเงี้ย แล้วคือแบบ oh my god กูจะตายไหมโอ้คือกูมาทำอะไรที่นี่อีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนของฉันเลยทุกคน แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ ที่เออกูไม่เอาอีกแล้ว ขอทำอย่างอื่นดีกว่า บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Santa Claus House เป็นบ้านของ Santa Claus นะคะ ที่ North Pole เลยนะ อันนี้คือจริง ๆ เลยนะเว้ย ไม่ได้ล้อเล่น มีเรนเดียร์อยู่ในนี้ด้วยนะ
เข้ามาถึงกับ อะไรหรอ อ๋อ so cute อืม
เท่าไหร่
กูเห็นแล้ว <laughs> ยี่สิบสี่เหรียญ แต่นั่ง น่าจะแบบเป็น made made in Alaska อะไรอย่างงี้เปล่า น่ารัก จะเป็นร้านขายของชำร่วยนะคะ ของ Santa Claus นะ นี่มีต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรเกี่ยวกับ Santa Claus เขาก็จะมีร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ของชำร่วยต่างๆ น่ารักมากทุกคน มี Made in Alaska ด้วย สรุปได้ของฝากนะคะ นี่มาซื้อจากบ้านของ Santa Claus เลย นี่จะได้ นี่ได้โปสการ์ดนะคะ จะส่งไปให้แม่ที่ไทย เย่แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเรนเดียร์กันนะคะทุกคนปะ ไปกัน อุ้ยนี่คือเรนเดียร์
ตัวซ้ายสุดน่าสงสารอะ
ทำไมอะ เรนเดียร์นะคะ ดูแล้ว
เรนเดียร์คือน่าสงสารมากอะลูกลูกจะไปวิ่งส่งของเล่นให้ใครไหวไหมเนี่ย โอ้โห คือนอนแบบ หรือเมื่อคืนลูกไปส่งของเล่นมาหรือเปล่า แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสนะ แต่ลูกนอนน่าสงสารมาก
ไป snowmobile มาเนาะ แล้วก็ ไปถ่ายรูปเล่นนู่นนี่นั่นวันนี้ไม่ได้มีกิจกรรมหนักหนาอะไร เราก็มาทำส้มตำต่อทุกคน
มันดันมาแล้วอยู่นิดนึงแก
แล้วเดี๋ยวคืนนี้จะไปตามล่าหาแสงเหนืออีกรอบนึงนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าสาธุขอให้เจอ มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย นอนไม่มาให้ดูเลยอะ่ะ โอเค